Happy birthday to you.
เอาร้อง Happy birthday
to you. Happy birthday. Happy birthday.
Happy
birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday to you.
เอาเป่าเลย
เป่าเลยเป่าเลยเป่าอธิษฐานก่อนอธิษฐานอธิษฐาน
เป่า
อธิษฐานก่อนเลย
ฟูเลย
เป่าลูกนี้
เป่าเลยหนึ่งสองสาม
เป่า
อ่า โอเคอ่ะอีกรอบอันนี้มีป้ายเต็มไปหมดเลยอ้าวกูเปาจะเล่นอะไรเล่นเลยอ่ะเล่นเลยอันนี้ป้ายบอกว่าทางปิดนะ
ร้อนนะร้อน
อะไรโลโลก
ร้อนอ่ะ
กินไหวไหมเนี่ยลูก
ชิ้นใหญ่ไปเปล่าป๊าป๊าตักยังไงก่อน
ก็เค้กมันมีสองชั้นเอาจานมาไหมเอาจานมาอันนี้กินได้เหรอสีส้ม
กินได้น้ำตาลสั้น
หายไปไหนหมดแล้วไม่รู้อ่ะ ไม่มีเลย
ตักอย่างนี้เลยเหรอ ดีเลย
ไม่งั้นก็ตัดแบ่งใส่กล่องใส่อะไรไว้
มา
ไปแบ่ง
คือไม่รุ่งอ่ะ อ๋อ
ข้าว
ใช่ไหม
อร่อยไหม เขาบอกอร่อยนะ
อร่อย
อร่อยไหมคะน้องทอ Happy birthday
ไม่
อร่อยไหม เยอะๆนะ เค้กน้องทอกินให้หมดเลย
เปิ้ลทำมาแล้วเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้ของใคร
อ่างเปาย่อส่วน เหมือน
ใครจะกินนมเปรี้ยว
เหมือนมาก อั่งเปาย่อส่วน
ไปคูเปอร์
อย่างนี้
สามเหมือนเพื่อน
ถ้ากูอย่างนี้กูกูเปาอย่างนี้ คูเปอร์อย่างนี้
อ้าวพอกี่ขวบแล้ว
คูเปอร์อย่างนี้
นี่
หกเดือน
เจ๋งมากเลย
อธิษฐานหรือยังลูก อธิษฐานหรือยัง
เออ
อันนี้เจ็ดเดือน
อธิษฐานหรือยัง
เอาเปา
อ้าวลืมเหรอ ไหนเรา
พี่เลี้ยงให้
เดี๋ยวห้องไปแล้ว
พ่อปวดฉี่หรือเปล่า
ทำอะไร
เดี๋ยว
ไปรอ
ตัวได้ไหม
โอเค
โอ้ลิ้นดำๆเลยอ่ะเป็นอะไร
เดี๋ยวให้มาเดี๋ยวเอาขาไว้ข้างข้างบน
เป็นอะไรต่ออ่ะ ลิ้นเป็นสีดำเลยอ่ะ
ไหนวะ
โอ้นี่เป็นสีเหลืองด้วย แยกเป็นไหม
อ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
送你的祝福还能靠近吗？好久不见，你还过得好吗？怀念我们当时的对话，甜蜜有多大？ Yep，已经好久没联系，如果还在一起，今天是特殊的日子，你生日我怎么能忘记？你说我坏记性，没给过你惊喜。对我来说，浪漫的事只要和你在一起。十分怀念过去的日子，岁月积累平淡的故事。虽然会有些争执，因为在乎我们都很固执，但那段普通又珍贵的岁月，你一直都会默默地陪在我身边。想祝福你，有没有机会？ Happy birthday, happy happy birthday. Get some champagne，但别喝得太醉。Happy birthday, happy happy birthday. Get some cheesecake，挑你最爱的口味。送你的祝福还能靠近吗？好久不见，你还过得好吗？怀念我们当时的对话，甜蜜有多大？
时光过去已经八年，所处的环境的改变，身边的人来人往，停停走走，想回到那天。哦，那天和你还记忆犹新遇见的那天，我想要再来一次，弥补那些遗憾的瞬间。虽然我们身处各地，不在一个地方，但希望我的祝福可以为你插上翅膀，能飞到你的心灵，可以让你感受的方向。希望不会唐突，这是我最真实的模样。Happy birthday, happy happy birthday. Get some champagne，但别喝得太醉。Happy birthday, happy happy birthday. Get some cheesecake，挑你最爱的口味。最后一次见面，我们还有说有笑。